โปรแกรมการบริหารข้อไหล่หลังใส่อุปกรณ์อิเลคทรอนิกส์ชนิดฝังสำหรับหัวใจ การบริหารข้อไหล่ให้เริ่มครั้งละน้อยๆก่อน ให้พอรู้สึกตึงหรือเจ็บพอทนได้ โดยเริ่มท่าละสามครั้ง ถ้าไม่ตึงหรือเจ็บมากเกินไปให้เพิ่มเป็นห้า เจ็ด และสิบครั้ง ทำสามรอบต่อวัน แต่ละท่าให้ยืดค้างไว้สิบวินาที ท่าไต่ฝาผนังด้านหน้า ยืนหันหน้าเข้าฝาผนัง ห่างผนังหนึ่งช่วงแขน เหยียดแขนตรง ใช้นิ้วมือค่อยๆ ไต่ฝาผนัง ขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับเดินเข้าหาผนังจนกระทั่งรู้สึกตึงแขน ค่อยๆ ทำจนสามารถเหยียดแขนได้สุด ท่าไต่ฝาผนังด้านข้าง ยืนหันด้านที่ผ่าตัดเข้าหาฝาผนัง ห่างผนังหนึ่งช่วงแขน กางแขนเหยียดตรงใช้นิ้วมือค่อยๆ ไต่ผนัง ขึ้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับเดินเข้าหาผนัง จนกระทั่งรู้สึกตึงแขน ค่อยๆ ทำจนสามารถเหยียดแขนได้สุด ท่ายกมือข้ามบ่าไปด้านหลัง ยกแขนข้างผ่าตัดขึ้นให้แขนชิดหู งอข้อศอก ใช้มืออีกข้างอ้อมหลังศีรษะ จับศอกดึงแขน ไปด้านหลังเพื่อจับสะบักด้านเดียวกัน ท่าโอบรักแร้ แขนข้างที่ผ่าตัดโอบใต้รักแร้ด้านตรงข้าม แขนท่อนบนตั้งฉากกับลำตัว ใช้แขนอีกข้างจับข้อศอก ดึงข้ามหน้าอก ให้รู้สึกตึงเจ็บพอทนได้ ท่าพิงมุมผนัง หันหน้าเข้าหามุมห้อง กางแขนงอข้อศอกให้ตั้งฉากทั้งสองข้าง วางแขนบนมุมผนัง โน้มตัวไปข้างหน้าจนรู้สึกตึงด้านหน้าไหล่ ท่ากางศอก มือประสานท้ายทอยกางศอกออกจากกัน ให้มากที่สุด เมื่อทำได้ดีขึ้นให้เริ่มขัดกับขอบประตู ศอกข้างที่ผ่าตัดเกี่ยวไว้กับขอบประตู ก้าวเท้าที่ถนัดไปข้างหน้าจนรู้สึกตึง เจ็บพอทนได้แล้วถอยกลับ ท่ามือเกาหลัง ยืนหันข้างที่ผ่าตัดชิดฝาผนัง แล้วเอามือไขว้หลัง ค่อยๆ งอข้อศอกขึ้นจนตึงเจ็บพอทนได้ ระดับที่หนึ่ง แตะสะโพกด้านตรงข้าม ระดับที่สอง แตะเอวด้านตรงข้าม ระดับที่สาม แตะสะบักด้านตรงข้าม